ไปล้านล้านล้านลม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  ออกลมครับโอ้ยขอโทษหลายๆแลนมาบ่ท่านนะครับ ไฟลมนะครับ องศาลมนะครับ องศาลมไหลเลยนะครับ โอ้ย นมโตไหลเลยนะครับ โอ้ยพลาดท่าเสียที่แล้วนะครับผม
พลาดท่าใส่กองแล้ว
โอ้โหนะครับ แพ้นะครับ ไหลนะครับ ออกล่มก็ไหลลงมาพ่อประมาณนะครับอรอรุ่นเกิดว่าสิได้หรือไม่นะครับผม บ่ได้นะครับไหลเลิกแล้วครับอ่ารอเวลาจริงนะครับผมโอ้ยนะครับ สราชวงศ์นะครับออกโตล่มนะครับ องศาอาจสิบ่สูงนะครับหางเบานะครับ ควันติดบางๆครับ เลื่อมผ้าภาพหัวฝาขาวไล่บางนะครับผม ร้อยหกสิบผ่านไปนะครับเป็นร่องเยอะนะครับผม ตามลงมาตึม สองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนสราชวงศ์ขาดครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับขมปานนองขมเจรียบ